ฮัลโหลทุกคน วันนี้ The Couple Road เดินทางต่อจากราชเกียร์ไปที่เมืองพาราสนาทเพื่อจะพากันตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อไปขึ้นเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดร่วมกับชาวเจนอีกหลายพันคน ซึ่งจะมีชาวเชนทั่วโลกเนี่ยพากันมาขึ้นเขาศักดิ์สิทธิ์นี้เพียงปีละครั้งเท่านั้น และเราก็มาตรงวันสำคัญนี้พอดี แถมมีแค่เราสองคนด้วยนะที่เป็นนักท่องเที่ยว บอกเลยว่าเป็นการเปิดโลกใหม่ที่ทั้งอึ้งและเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อน อ่ะ มาจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาเชนด้วยกัน จากการพูดคุยกับชาวเชนระหว่างทาง แถมได้เพื่อนใหม่อีกเยอะ จนทำให้เราสองคนเนี่ยหลงรักความใจดีและน่ารักของชาวเชนเลยล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามเรามาเลยจ้า
Take your bag.
Yeah, just put the top here. It's okay.
आ रहा आ रहा जगह मिल जाए।
ตอนนี้เลยเราขยับไม่ได้แล้วนะทำไมมันเหนื่อยจังเลย ข้างหลังอีก โอ้โห Be careful your hands.
No, my hand is fine.
อ๋อค่ะ โอ้โหผมไม่เคยนั่งอะไรที่แบบแออัดขนาดนี้แบบขยับไม่ได้ อะไรนะ
Oh, okay.
โอ้โห เราไปได้สักที
थोड़ा ये बैग बैग
Oh, it's heavy though.
चलो बस चलो।
Oh, cannot. โอ้เขาทำไมเขาทำไมนางก็ขยับไม่ได้
นี่แค่เริ่มต้นนะทุกคน ฮ่า ชีวิต
I know. This is the best sunset view ever.
मैं आपको भेज दूँ।
นี่น่าจะเป็นการดูพระอาทิตย์ตกดินที่อึดอัดที่สุดตั้งแต่ที่ดูมา ขยับไม่ได้เลยจริงๆพระอาทิตย์ตกดินโอ้
What time? What time you go?
I think three A M early in the morning.
three A M.
three A M
two A M, two A M,
two
two A M.
two.
two A M
हाँ, two A M.
Oh, that's very early.
And well, we'll be back at I think uh, one P M.
That's very early.
Coming back.
Come back.
हाँ, we'll be back, हाँ, from there.
Oh.
คุณลุงจอดให้เราลงตรงนี้เดี๋ยวเพิ่งมาถึงแล้วก็มีผู้ชายสองคนเดินมาเราก็มาถามว่าไปไหมใช้เสลี่ยงไหมเราก็บอกว่าคืออะไร มันคืออันนี้ค่ะ คือเขาอ่ะจะ
Yeah, yeah.
มันเป็นเหมือนเสลี่ยงแล้วเขาก็จะหามเราขึ้นไปเราเลยบอกว่าอ๋อไม่ไม่ไม่เราไม่ทรมานเขา
You will see tomorrow morning. Some people don't want to walk, they want to be carried all the way up.
อ่าฮะ
There are people, yeah.
Are you serious?
It's very crazy. You <laughs> will see.
<laughs> ก็แบกเสลี่ยงขึ้นไปเหมือนเป็นพระนางอย่างเงี้ย อุ้ย ก็เป็นความคิดที่ดีด้วยล่ะ ปัญหาคือตอนนี้คือชื่อโรงแรมมันไม่มีใน Google ไง
Continental Hotel. Continental.
This way, this way.
Okay. Oh,
Oh, thank you.
thank you.
นางบอกว่าโรงแรมของเราคือเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองนี้ เออ อย่างน้อยกูก็ดีใจแล้วค่อยรู้สึกชื่นใจ
But don't expect too much.
นะ เริ่มมืดแบบเขาอยู่กันเป็นแบบบ้านหลังเล็กๆสีฟ้า Namaste.
Namaste.
อยากจะเช็คอินเขาเพิ่งสเปรย์ อันนี้คือคือห้องธรรมดาแล้ว There's a water boiler. Oh, I can have my cup noodle. ใจมาก คือตอนนี้เราต้องนอนตั้งแต่หัวค่ำนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราต้องตื่นตีสามเพื่อที่จะขึ้นไปปีนเขาตอนตีสี่ แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าใช้เวลาในการปีนอะประมาณเก้าชั่วโมงทั้งขึ้นทั้งลง ระยะทางที่ย่างทั้งหมดคือ ยี่สิบเจ็ด กิโล เกินกว่า half marathon อีก นี่เป็นเวลาจะตีสี่แล้ว Good morning. <laughs> เดี๋ยวเรานั่งมอไซค์ที่เขาจะพาไปขึ้นเขา โอเค like <laughs> คนเยอะมากโอ้นี่ตีสี่นะ ยังไม่ถึงตีสี่ด้วยซ้ำอ๋อ นี่คือ นี่ไง นี่ไงที่เขา ที่เขาจ้างอ๋อนี่ไงที่เขานั่งเสลี่ยงขึ้นอ่ะ They're gonna carry all the way up to the hill.
Yeah.
How much do they pay for carrying?
Uh, like five thousand.
Five thousand.
Five thousand.
Wow.
Twelve hours.
Twelve?
Twelve hours.
อ๋อ
Wow.
คือ สิบสอง
Whole day.
A lot of work.
ชั่วโมง คือแบบ
Whole day.
the whole day สิบสองชั่วโมงทั้งวันอ่ะ เขาคิด ห้าพัน รูปี คือสำหรับคนแก่ที่แบบ เออ เดินไม่ไหวอย่างเงี้ยเนาะ โอเค Wow.
Wow.
Thank you so much. See you in the evening.
Welcome. Yeah, yeah, yeah.
หรือเขาจะมาเดินขึ้นเขาเพื่อที่จะไป มันจะมีวัดเจนอยู่ข้างบนเราเขาก็ไปเหมือนสักการะหรือไปไหว้ข้างบน ส่วนเรานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับศาสนาเขาเลย แต่เราก็จะมาร่วมเดิน ใช้เวลาเดินทั้งหมด เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงนี่คือ มินิมัมนะ ตอนนี้ น่าจะประมาณ จะตีห้าละ เกือบชั่วโมงนึงแล้วที่เดินมา Just now we walk past the guys and he fart. ตดดังมากเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างหลังเว้ย กลิ่นเหม็นมาก โอ้ ที่เห็นอยู่ไกลนั้นคือเขากำลังแบกเสลี่ยงอยู่ สี่คนช่วยกัน ราคาประมาณ ห้าพัน บาท ควันออกปาก หนาวมาก
Um,
อาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว เดินต่อไป Oh, the sunrise.
ah.
<laughs> Not so many tourists.
No, no,
No, not really.
no tourist.
Oh, be careful. คุณลุงมาขึ้น สองรอบแล้วนะ
Bhopal, M P, India.
แล้วลุงก็เลยถามว่าพวกคุณรู้จากที่นี่ได้ยังไง ที่นี่เป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคน รู้เลยนะ
अब यहाँ से थोड़ा सा इजी हो जाएगा टास्क, है ना?
เป็นความ เขาเรียกอะไร secret place เลยนะ เราบอกเลยว่า เราเป็นนักท่องเที่ยวแค่สองคนเท่านั้น ตั้งแต่เดินขึ้นมา มีแต่คนมอง เหมือนเป็นตัวประหลาด ถามว่าเกี่ยวอะไรกับศาสนาเขาไหม ไม่ แต่เรามาด้วยใจนะ เราอยากมาร่วม ในการเดิน ขึ้น เขาบอกว่าแต่ละวันจะมีคนเดินขึ้นประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนนะ
แต่วันนี้เป็นวันสำคัญของชาวเจน ซึ่งจะมีชาวเจนหลั่งไหลกันมาขึ้นเขานี้เป็นพันๆคนเลยนะ
เยอะมากจริงๆ ตอนนี้
Look at the kid.
เรา
You see the kid in there?
Yes. <laughs> เราหยุดพักเพื่อที่จะดื่มชากันนะ เขาขอปั๊ม What is doing? พอเขาปั๊มให้ไฟมันขึ้นอ่ะ อ๋อ
Maybe to for putting the air, more air, so it's burning better.
And
I don't know.
อ๋อ I think so. นี่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ เราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ เราก็จะได้ มาเขา
Uh,
เออ รู้สึกดีมากเลย พระอาทิตย์ขึ้น สวยมาก แล้วก็แล้วก็จะไปตรงนี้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  คืออ้อมเขาอ้อมทั้งเขาใหญ่ๆอ่ะ อ้อมหมดเลย มีหน้าล่ะมันถึงใช้เวลาเยอะขนาดนั้นนะเก้าถึงสิบสองชั่วโมง อ้าว นี่ก็นึกว่าเป็นของเด็กไม่ใช่เหรอ I thought it's for kids, for two people.
Happy Jai Jinendra.
<laughs>
Happy Jai Jinendra.
Happy Jejinu. Happy Jejinu.
Jai Jinendra. Jai Jinendra. Jai Jinendra मेरे बच्चों, जय हिंद।
Namaste. <laughs> คุณลุงน่ารักมากเลย คือเมื่อกี้มีคนเข้ามาคุยด้วยแล้วก็มาทักใช่ไหม เพราะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวสองคน ก็คือเขาบอกว่าถ้าจะขึ้นไปวัดข้างบนตรงนั้นน่ะ ห้ามใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าหนัง เข้าไปนะ เราก็บอกอ๋อได้ได้ค่ะ แล้วคือเขาบอกมันเป็นรองเท้าหนังมันเป็นหนังสัตว์ไง เขาเลยไม่เข้าแล้วสังเกตว่าเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่รองเท้ากันขึ้นไป บางคนก็ใส่แต่ใส่แต่รองเท้า บางคนก็ใส่เป็นรองเท้าแต่ไม่ใช่รองเท้าหนัง มีรองเท้าพิเศษ
ชาวเจนเนี่ยเชื่อว่าการไม่เบียดเบียนผู้อื่นถือเป็นธรรมอันสูงสุด นอกจากจะไม่กินเนื้อสัตว์แล้วยังไม่กินหอมกระเทียมหรือว่าพืชที่ต้องถอนหัวออกจากใต้ดินด้วย เพื่อไม่ให้รบกวนแมลงเล็กๆที่อาจเกาะบนรากของหัวใต้ดินนั้นๆด้วยนะ และเขาก็จะมีผ้าปิดปากและจมูกเพื่อไม่ให้แมลงเล็กๆเนี่ยบินเข้าไปตายในปากหรือว่าฆ่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆในอากาศได้ โอ้โห เขาคิดไปถึงสัตว์เล็กๆขนาดนั้นเลย นับถือมากๆ
คือเขาบอกว่ามีทั้งหมด ยี่สิบหก วัด วัดที่นี่คือสำคัญเท่ากันหมดเลยนะ ทุกคนที่มาจะต้องมาให้ครบ ยี่สิบหก วัด ส่วนเรานั้นเราไม่แน่ใจว่าเรามากี่วัดแล้ว บางวัดเราก็เข้าไป บางวัดเราก็ไม่เข้าไป เพราะว่ารองเท้านี่ถอดยากจริงๆ What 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 did you learn?
So first of all, when they greet each other, they don't say namaste, they say Jain, Jain Jamantri or something like that.
Change
And Jamantri means
Jamantri.
almighty, and Jain means pray.
Oh my what? That's why a lot of people, like, when they walk past us and they say this to say this to us.
They say this, yes. And they were trying to teach us. I asked why they, why they,
Jain Jamantri. Jain Janend.
Jain, Jain Jain,
Janend.
Jain,
Janend.
Jain Jain,
เอานี่ตึกเขาบอก Jain Jamantri นั่น
Hey, we met again.
Ah, we meet again, yes.
How are you doing?
Jain Jain.
<laughs> Good.
We learn.
Oh, now we learn Jain
Jain.
Jain Janend.
Jai Jinendra.
Jain Janend.
Oh, good, huh?
<laughs> Good นะ
Who taught this?
Good นะ
Oh,
It's peaceful.
Peaceful, huh?
and people are very friendly.
Yeah, people
Really?
Yeah, I think so.
are very friendly.
They are not with us.
<laughs> Someone else.
<laughs> Except you, except you and your friend, no? <laughs> No, all of you guys very friendly.
Uh,
<laughs>
thank you.
Okay,
Thank you.
Okay, Kara.
we see you somewhere there.
And you see the temple?
<laughs> Oh yes.
On the right side, there is a temple. I think our hotel
โอ้เดินมาจากตรงนั้น
is behind the temple.
โอ้
So far. God.
It's very far. เป็นลมก่อน ไปสังเกตว่าเขาจะมีถุงข้างๆ อันนี้คือถุงข้าวสารเราเพิ่งเราเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะ เขาจะมีถุงข้าวสารทุกคนเลย ถุงที่ห้อยอยู่ข้างๆของคุณลุงนั่นก็คือข้าวสาร ไม่ใช่ข้าวสารเสกนะจ๊ะ เมื่อกี้ขึ้นไปบนบนวัดแล้วทุกคนก็เหมือนใช้ข้าวสารเนี่ยสวดมนต์ใช้ในพิธีอ่ะ ของไทยเราก็มีนะจ๊ะ แต่เป็นข้าวสารเสก เอาไว้ใช้ไล่ผี นี่ถุงข้าวสารนะจ๊ะ
Ah.
Yeah, water temple.
Water Temple อ๋อ
Yeah.
อ๋อ which
So which one is the main, the most important temple? Is it?
All these are mm, important.
Oh,
Yeah, this
oh, so it's not the one.
this place this place is a natural.
อ๋อ
Uh,
twenty?
twenty-six.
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 And why is like some temple they have the feet?
Huh.
What what is the feet? What what, what does it?
Uh,
What's the meaning? Why is the feet?
Because when his soul goes to hell, oh heaven,
yeah,
Heaven?
heaven.
Heaven.
And then the feet is left.
<laughs> Not hell ลูก
Or and
No,
<laughs> Heaven, heaven.
our this uh, side is pure.
Okay.
so the feet are for the standing position.
Yes, yes.
Oh.
One time a day. And how about the rice? <laughs>
To get rid of problems uh, in the world and get uh, heaven.
Ah.
Ah, okay.
ชาวเจนเนี่ยเชื่อว่าข้าวสารขาวจะไม่งอกไม่เกิดอีก เหมือนกับการหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกับพระพุทธศาสนานั่นก็คือนิพพานนั่นเอง
And?
Then I asked them why they go three times around the temple.
Mm-hmm.
And they say because there are three problems, three main problems in life: birth,
Ah.
death, and old age. So
Birth, death,
birth, death, and old age. So they walk,
and old age.
walk around.
Uh-huh.
This is like for praying to kind of solve this, solve these problems, and they go three times.
Problems.
And then I asked why some people <laughs> go only once. And they say like, oh, because they want to solve all problems at once. <laughs> Oh, so it's like taking a shortcut. And they are like, yes. <laughs> Just lazy, so they do <laughs> just one circle. But actually they should go three times. <laughs>
Selfie selfie.
Pic selfie.
हाँ हाँ.
อ๋อ โอเค โอเค
Selfie, okay, okay.
เรางงว่า ลุงยื่นโทรศัพท์มาให้เรางง
But we have to take.
โอเค
Ah, ah, thank you.
Thank you.
Thank you, thank you.
कहाँ America? America. हाँ?
Thailand, Thailand.
Thailand, Thailand.
Thailand.
Poland, Poland.
Poland, Thailand. Thank you.
<laughs>
Tour, tour.
Tour. No tour, no tour.
Huh?
Tourist.
Tourist.
हाँ, tourist.
Be happy. Be sleepy เนาะ
นี่คือพระมหาวีระ ศาสดาของศาสนาเชน ท่านั่งวิปัสสนานี่ก็คล้ายๆพระพุทธรูปของไทยเนาะ แต่สิ่งที่แตกต่างคือจะมีสัญลักษณ์ตรงหน้าผากแล้วก็ไม่ได้ห่มจีวรนะ
Huh?
First time.
Our first time. It's very nice. It's very pretty. I Yeah, we are couple. <laughs> Nice couple. <laughs> Thank you.
<laughs> Thank you.
เมื่อกี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเธอเธอเธอควรที่จะลอง painkiller นะ เราก็งงว่า pain ยาแก้ปวดว่าไงอ๋อนี่ไงที่เขากินกันอยู่นี่ The painkiller. The painkiller.
Huh. You can try this.
This is the painkiller. This is called painkiller.
Actually, act,
Is it?
actually there is a, a finished, I guess.
Ah, it's okay. You try. You have try.
Yeah, yeah. I had tried.
<laughs> Not today.
But you can try this. This is also good.
Oh, like a lime.
Come, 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 come.
Which one is Kara?
Kara is finished, I guess.
Finish.
I'm sorry, dude. I'm really sorry about that.
เราบุญไม่ถึงจะได้จะได้กิน painkiller ของเขานะ
You want to try this?
You can try. เออมันสะอาดไหม
देना दो गिलास जरा.
โอ้ยน้ำเขียวๆอ่ะเขาทำจากอะไรอ่ะ เราจะลอง แต่ไม่รู้ว่าทำจากอะไรเห็นเป็นน้ำเขียวๆนะ We share, we share.
No, no, you take it.
What is made from
But this is not Kara, right?
No, this is not Kara.
this? Oh, what is this from? Like made from
This is kind of a sweet water
sweet water
with lemon.
with lemon.
This is India. This is normal life.
<laughs> It's okay, okay. But the sitting position here, it's like it's like in the Buddha, like Buddha sitting.
Ha, all all gents, God will sit like this only.
Yeah? Ah. But this is like for meditation.
เข้าใจละ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ
For meditation, yeah.
Yeah?
They do meditation here.
Here as well.
Huh.
What was it called?
Exactly this taste.
So it's only here only.
All here. You will find lemon everywhere in India, but not like that. This is
Ah.
taste is different.
Only here.
Only here.
Think we have to pay. We have to pay.
We pay? No? Thank you.
Oh, you're gonna treat us?
Not not that much costly.
<laughs>
Seriously.
So nice of you.
Thank you. That's very nice.
If if it's costly now,
<laughs>
I'll make you pay.
Okay, okay.
If it costs you like one thousand U S dollars, so you have to pay, no?
Thank you. <laughs> Yes, then I pay.
Okay, nice to meet you.
Very nice to meet you. Thank you.
We'll meet again.
Yes, yes.
Okay.
My name is Sumitra.
Get some Kara, you know?
My name is Sumitra, kind of Indian name.
It's an Indian name.
Yes, it's Indian name.
Are you Indian?
I'm Thai,
Okay.
but my name is Indian name.
Okay. Your parents are very fond of Indian, I guess.
<laughs> uh,
Robert, Robert, Robert.
Robert, Gaurav. G A U R A V, Gaurav.
Gaurav,
Gaurav, what does it mean?
Gaurav.
Proud.
Proud. Wow, I'm so proud of you. Something like that.
<laughs>
Nice to meet you.
Thank you. See you soon.
See you.
<laughs>
<laughs> น้ำอร่อยนะ I think it's the the uh juice is quite nice.
It's nice.
It's like sweet and sour, like in Thai, like a lemon juice, but they add some herbs. คือ
Oh, this is so far the best.
คือตั้งแต่มาที่ที่นี่นะ คือคนน่ารักมากแบบคนเจนแบบ friendly แล้วก็น่ารักกับกับเรามากจริงๆ ตั้งแต่มาคือไม่มีคนแบบขอเงินเลยนะ <laughs> Nice nice to meet you.
Nice to meet you. <laughs> Thank you.
Nice to meet you. Thank you.
Enjoy. Take care.
เขาจะบอกว่าเออถ้าไปมุมไบอ่ะเหมือนให้ไปบ้านเขานะประมาณเนี้ย The guy, the painkiller guy is I asked him, "Do you want to reborn?" And then he says,
Oh, yes.
"Of course, I'm not like others." ในศาสนาเจนอ่ะเขาบอกว่านิพพานก็คือจุดสูงสุดของชีวิตก็คือการไม่เกิดแก่เจ็บตาย คล้ายๆกับพระพุทธศาสนาเรานะ คุณลุงน่ารักคุณลุงบอกอยากขับไหม So your car is a, a Lamborghini, a Porsche, very nice car.
No, no, no.
What time did you start?
Two thirty in morning.
two thirty in the morning.
Yeah.
Every year you come?
Yeah.
Wow. Are you tired? <laughs> How many more temples? Don't know. Just keep walking.
Let's keep going.
Just keep going. คือสิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยที่มันเป็นเส้นตรงตรงเนี้ยนะ เนี่ย สวยมาก มันน่าจะเป็นเส้นตรงของหมอกควันเหมือนแบบแบ่งเส้นกั้นระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ คุณเดเอาอีกละมโนอีกละ ดูนี่ สวยมาก ถ้าไม่ขึ้นมาก็ไม่เห็นว่าวิวมันสวยขนาดนี้นะ ดูสิ อืม คือมองด้วยตาเปล่าคือต้องเห็นของจริงมันสวยมากจริง คือมันเหมือนแบ่งเป็นเส้นแบ่งแบบ แบ่งโลกเป็นสองส่วน
You want to pray?
นี่คือ God นะ ตกใจ
धूप में बारिश में सब ऐसा ही रहता है।
God
खींचना तो खींचो,
God
Oh, no, no, no.
No no.
คุณยายบอกให้ถ่ายรูป
I don't know.
เราไม่ถ่ายข้างหน้านะ <laughs> God
So if I if I take all my clothes and walk around naked, I will be a god as well.
No, you shouldn't do that.
I think it's a good way to become a god.
I was shocked.
<laughs>
I was คือเมื่อกี้เรา คือเราไม่รู้เรา
See, the, the god was even talking to me.
ไม่ได้เตรียมใจเมื่อกี้ไม่ได้เตรียม ใจจริงๆเพราะ
The, the god was talking to me.
ว่าก็เห็นคนขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ตกใจที่เขาบอกว่า เห็นคนเปลือยขึ้นมาเปลือยแบบเปลือยเลย เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คือเขาบอกว่าเป็น God นะ ตกใจ
หนอนเอ้ย ช็อกไหมกับครั้งแรกในชีวิตที่เห็นนักบวชเจนนิกายที่คำพรเดินผ่านต่อหน้าต่อตา นักบวชชาวเจนเนี่ยจะมีสองนิกายหลักก็คือนิกายที่คำพรที่เปลือยกาย แล้วก็นิกายเสตวตามพรที่นุ่งขาวแล้วก็ใช้ผ้าปิดปากนะ ส่วนเหตุผลที่นักบวชเปลือยกายนั่นก็เพราะว่าเป็นการแสดงออกถึงการไม่ยึดติดสิ่งใดๆในโลกแม้แต่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มด้วย
อึ้งโรเบิร์ตก็อึ้ง I'm so shocked. Are they coming?
They're coming.
พี่เขาจังเลยหาบเสลี่ยงขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็คนที่เขาจ้างมาเขาขึ้นไปข้างบนไปไหว้ แล้วก็พี่เขาก็นอนเอาแรงกัน เขาต้องเดินแบบเนี้ยสิบสองชั่วโมงนะ เหนื่อยแทน
Oh, I think we should make a video because your camera is more discreet.
I cannot.
My camera is too obvious.
I cannot. อุ้ย ไม่กล้าถ่าย
Huh.
I cannot. Hello, can I ask you something? Is it the God just now there or three people going naked?
Yeah, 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 yeah.
Just so they are God.
They are like uh, like the priests, you know.
Oh, oh, okay, okay, okay.
So they're like the Jain priests.
Okay, okay, I see. Oh, okay.
So they give up all their clothes and everything for entire life. So they they move around like this only for the entire life.
Oh, entire life.
Yeah, yeah, yeah.
They never wear anything at all.
They don't want no no clothes.
I want to have anything.
Oh, oh, I see. เมื่อกี้ขำมากเลย เดินขึ้นไปแล้วก็มีคนเหมือนเขาถ่ายรูปแล้วก็เก็บเงินอะแล้วเขาก็บอกว่ายูสองคนน่ะ ถ่ายรูปไหม เดี๋ยวฉันถ่ายให้ยี่สิบรูปี เราก็เลยชี้ไปที่โรเบิร์ตแล้วก็ยกกล้องอันเบ้อเริ่มขึ้นมา แล้วก็บอกว่า อ๋อ พวกฉันไม่ถ่ายหรอก ดูกล้องฉันน่าจะใหญ่กว่าเธอนะ ฉันถ่ายกลับให้นะ ฉันคิดเธอห้าสิบรูปี แล้วนางก็หัวเราะทุกคนคือหัวเราะหมดเลย I have a bigger than you. <laughs> ดูดิ
Look at this.
Look at this. And then he said, I can sell you fifty. <laughs> โอ้ลุงดูสบายมากเลยอะเออวันนี้สนุกจริงๆนะ ได้วิวสวยแล้วก็ได้มาดูวัดมาดูผู้คนแล้วก็สุดท้ายนี่คือแบบแถมช็อกด้วย <laughs> ไม่เคยเจอแล้วครั้งแรกนะที่เห็นเป็นแบบคนเดินเปลือยขึ้นมาแล้วก็อ้าปากค้างอึ้งโอ้คนเยอะมากเลยอะ Yes, camera.
อยากรู้จังเลยว่าเขาแบบมีพลาดไหม หรือแบบเหยียบบันไดผิดขั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีพลาดลงอย่างเงี้ยมีไหมเราว่าน่าจะมีนะ
Hello.
Hello, see you again.
Namaste.
Namaste. Be happy. Be happy.
Be happy.
คุณยายเอาให้ด้วย Thank you. ไปเอาให้กินอ่าก็อืม Very nice.
Mm.
โอเค นี่
Ah.
spice
Mm.
อืม Thank you.
Thank you.
Do you want some? You want?
<laughs>
We give you back. <laughs> Okay. Okay.
<laughs>
<laughs> Thank you. อืม อืมความความสดอร่อยมาก ชายทีเรามาละเอ้ยสดสดร้อน อืม อ๋อ so happy. Oh, you mean like climbing? Picture, selfie.
Oh, you want?
Your phone? No? Picture?
Ah, he wants with us. With your camera.
With my camera.
I think so.
This one? This one, this is video, no?
Take a picture.
Can take, yes.
คุณลุงไม่มีโทรศัพท์แล้วอยากได้รูปจากเรา ไม่รู้จะทำยังไง อยากเอารูปนี้ให้คุณลุงมากๆ
หนูจะเก็บรูปคุณลุงไว้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอคุณลุงอีกหนูเอารูปไปให้คุณลุงเอง เนี่ยที่เห็นมาเนี่ยเราไปมาหมดแล้วนะ เขาตรงนั้นตรงนี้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 แล้วก็รอบๆไปมาหมดแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องลงไปแล้ว นี่เราสังเกตหลังคาข้างล่างนี้เป็นพลาสติก แล้วก็มีหินทับไว้ หินแล้วก็ไม้หนักๆทับไว้ เราเข้าใจว่าก็คงหนึ่งกันฝน เพราะว่ามันเป็นพลาสติกใช่ไหม สองก็คือเอาที่เอาหินมาทับไว้หนักๆ ก็เพราะว่าถ้าเกิดมีลมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ปลิวไง ก็เป็นวิธีการคิดที่ คุณยายนอนหรือว่า นอนใช่ไหม อ๋อ คุณยายนอนตกใจ ตกใจนึกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อ วันนี้มีแต่ความเซอร์ไพรส์จริงๆ ไม้นี้สำคัญมากเลยนะ หนึ่งเอาไว้ใช้ประคองเวลาเดิน สองคือเอาไว้ใช้ค้ำเวลาเขาจะเปลี่ยนข้าง นี่ไง นี่ไงกั้น เออ แล้วเขาก็จะเอาไม้ออก นี่เขากั้นแบบว่า เขากั้นแล้วก็เหมือนว่าให้มันอยู่กับที่ก่อน แล้วเขาก็เปลี่ยนข้าง แล้วก็เอาขึ้นหลัง ถึงแล้ว I'm so happy จำทางเข้าเมื่อเช้าได้ไหมที่พี่เจ้าหน้าที่ที่โรงแรมมาส่ง ขับมอไซค์มาส่งเมื่อเช้า เราถึงแล้วนะ เราใช้เวลาทั้งหมดในการเดินขึ้นเขาคือ สิบ ชั่วโมงนะ เย้ We made it ten hours you know ถึงมันจะเหนื่อยก็จริงอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคุ้มค่ามันได้ดูวิวที่สวยงามมาก มันได้เจอวัฒนธรรม culture ได้เจอแบบผู้คนน่ารักมาก ไม่รู้จะพูดยังไง แต่รู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะเออ
ออกเดินทางกันต่อค่ะทุกคน คลิปหน้าเราจะแบกเป้ไปทางตะวันออกของอินเดียกันจ้า รอติดตามกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Non Sriii Journey เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนด้วยเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า